โอ้โห เหมือนให้สัมภาษณ์โจมตีแล้วครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเป็นสำรอง3เกมติดเมื่อคืนนี้ก็เสมอกับลีด 3-3 โดนทานากะมาตีเสมออีกครับโมซาลาห์รับไม่ได้ครับ โดนลิเวอร์พูลดองนะฮะตอนนี้ครับ แล้วก็เหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยโยนความผิดให้กับเขาเขารู้สึกแบบนั้นนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับปีกยาแก้ปวดของลิเวอร์พูลครับเปิดใจว่ายอมรับไม่ได้ครับกับสถานการณ์ของตัวเองเวลานี้ และรู้สึกว่าต้นสังกัดเนี่ยกำลังโยนความผิดให้เพราะมีใครบางคนไม่ต้องการเขาหลังโดนจับนั่งสำรองไม่ถูกใช้งาน3เกมติดนะครับ โจมตีเลยนะครับเนี่ยแตกหักหรือเปล่าไม่รู้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนัดล่าสุดลิเวอร์พูลครับภายใต้กุนซือโหน่งหัวใสครับอาร์เน่ สล็อตนะครับ บุกไปเสมอลีดส์ยูไนเต็ดยูงทอง 3-3 โดยซาร่าเนี่ยไม่ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังเกมเมื่อคืนนี้ครับที่เอลเลนโรดครับแข้งอียิปต์วัย33ปีอย่างโมซาร่าให้สัมภาษณ์เลยครับใส่ยับยับบอกว่า ผมไม่อยากเชื่อว่าตัวเองนั่งสำรองตลอด90นาทีเป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ยโดนจับนั่งสำรอง3เกมติด ผมผิดหวังมากผมไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงต้องนั่งสำรองผมรู้สึกว่าสโมสรกำลังโยนความผิดให้ผมนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกตอนนี้ ผมไม่คิดว่าตัวเองคือปัญหาผมไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าใครผมไม่จำเป็นต้องสู้ทุกวันเพื่อตำแหน่งเพราะผมสมควรได้รับมันจากสิ่งต่างๆมากมายที่ผมทำให้กับสโมสรทุกคนเห็นมันมาตลอดหลายปีโดยเฉพาะซีซั่นล่าสุด ผมยอมรับไม่ได้กับสถานการณ์นี้สโมสรให้สัญญาผมไว้หลายอย่างช่วงซัมเมอร์ตั้งแต่ผมนั่งสำรองมา3เกมผมไม่สามารถบอกได้ว่าพวกเขารักษาสัญญาเลย ผมเคยบอกหลายครั้งว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีมแต่ทันใดทันทีนั้นเราก็ไม่มีความสัมพันธ์กันอีกต่อไปผมไม่รู้ว่าทำไมดูเหมือนว่ามีใครบางคนในสโมสรเนี่ยไม่ต้องการผมเลย สัปดาห์หน้าครับลิเวอร์พูลเนี่ยกลับไปเล่นเกมเหย้าที่แอนฟิลด์นะพบไบรตันแล้วสัปดาห์ถัดไปโมซาลาห์มีกำหนดรับใช้ทีมชาติในรายการชิงแชมป์ทวีปก็คือแอฟคอน โมซาลาห์ก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับบอกว่า เกมหน้าที่แอนฟิลด์ผมจะบอกลาแฟนบอลเพราะผมจะไปแข่งแอฟคอนผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อผมอยู่ที่นั่น โมซาลาห์ครับเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ก็สัญญายาวถึงปี 2027 ถูกถามเพิ่มเติมกับเกมไบรตันว่าจะเป็นนัดสุดท้ายในสีเสื้อลิเวอร์พูลหรือเปล่าโมซาลาห์ก็บอกว่า ในโลกฟุตบอลคุณไม่มีทางรู้ผมไม่ยอมรับสถานการณ์นี้ผมทำสิ่งต่างๆเพื่อสโมสรมาเยอะมากเยอะมาก อันนี้ก็คือโมซาลาห์ให้คำตอบนะครับโอ้โหพูดอย่างนี้ก็ แตกหักเลยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เขายอมรับนะว่าเขารับไม่ได้กับสถานการณ์ของตัวเองที่ต้องมานั่งสำรองเนี่ย3เกมติด ยอมรับไม่ได้แล้วเหมือนว่ามีใครบางคนจงใจที่จะ ที่จะให้ดองเขาอะเหมือนโยนความผิดให้กับเขาเนี่ยว่าเขาเป็นคนผิดแล้วไม่ชอบเขาก็เลยไม่เอาเขาลงสนาม อันนี้คือสิ่งที่โมซาลาห์กำลังรู้สึกผิดหวังนะครับ ทิ้งระเบิดก้อนใหญ่ให้กับทางอาร์เน่ สล็อตให้ทางสโมสรนะครับตอนนี้ เอาแล้วสิครับ ยังไงครับในสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าต้องรอติดตามสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ หลังเกมเมื่อคืนนี้ครับสล็อตยอมรับลิเวอร์พูลต้องโทษตัวเองทำแต้มหล่นอีกครั้งนะฮะ อาร์เน่ สล็อตครับโหน่งใสของลิเวอร์พูลนะครับยอมรับว่าที่ทีมทำแต้มหลุดมืออีกครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมต้องโทษตัวเองทั้งหมดหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยโดนลีดส์ยูไนเต็ดตีเสมอ 3-3 ช่วงทดเจ็บนาที 90+6 เมื่อคืน สล็อตยอมรับบอกว่า มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทำแต้มหล่นไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเสียประตูนาทีสุดท้ายและไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะทุกคนคงเข้าใจดีว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวเป็นยังไง ก่อนจะนำ 2-0 ผมไม่คิดว่าเราเสียโอกาสให้คู่แข่งเลยลูกจุดโทษก็ไม่ใช่จังหวะอันตรายอะไรแต่เราเป็นคนทำให้มันกลายเป็นโอกาสเพราะ VR แทรกแซงอีกครั้งแล้วก็เป็น 2-1 จากนั้นโอกาสแรกของพวกเขาจริงๆก็กลายเป็น 2-2 เรายังแสดงสปิริตกลับมานำ 3-2 และหลังจากนั้นผมมองว่าเราคุมเกมได้ดีแน่นอนว่ามักมีจังหวะบอลยาว แล้วก็บอล2ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดและสุดท้ายลูกตั้งเตะในช่วงทดเวลา9นาทีพวกเขาก็ยิงได้นั่นคือภาพสะท้อนของฤดูกาลนี้และคนที่ต้องรับผิดชอบคือพวกเราเองที่ปล่อยให้เกิดโอกาสเหล่านั้นนะครับ โอ้โหต้องโทษตัวเองนะ สำหรับหงแดงลิเวอร์พูลครับ อยู่ดีกินได้ครับจะชนะอยู่แล้วนะครับโอ้โหไปโดนตีเสมอแบบนี้ ก็มีเรื่องให้คิดแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะฮะ ฉะนั้นของฟาเก้เองสะใจครับชี้ว่ายุงทองเหมือนชนะนะครับ เดนิเอลฟาเก้ครับกุนซือของลีดครับบอกว่าผลเสมอเมื่อคืนเนี่ยด้วยประตูที่ 90+6 ครับทำให้ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะพร้อมยกเครดิตให้กับลูกทีมที่สู้ถวายหัวนะครับ ฉะนั้นของฟาเก้กุนซือลีดยูไนเต็ดบอกว่า วันนี้มันยากลำบากมากเป็นเกมที่3ในรอบ7วันของเราที่เจอกับทีมใหญ่ๆในยุโรปการผ่านสัปดาห์นี้ด้วยฟอร์มการเล่นและแต้มมากมายขนาดนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับนักเตะทุกคนคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเรามีพลังงานเหลือเฟือเมื่อเราครองบอลเราพลาดบ้างและพลังเริ่มหมดลงเราต้องพยายามให้ถึงเส้นชัยทั้งในด้านร่างกายแล้วก็จิตใจเมื่อต้องเจอกับทีมชั้นนำ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและก็ประสบการณ์น่าทึ่งรวมถึงความยืดหยุ่นในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆมันเป็นแค่แต้มเดียวแต่นักเตะสามารถทำอะไรได้มากกว่าแค่แต้มเดียวคืนนี้รู้สึกเหมือนชนะนิดหน่อย พูดถึงความยืดหยุ่นของทีมครับก็บอกว่า ความคิดของผมไม่สำคัญผมเห็นหลายๆวิธีที่เราต้องการเล่นเพื่อควบคุมเกมได้มากขึ้นบุกในพื้นที่ต่างๆและเล่นอย่างดุดันมากขึ้นเครดิตทั้งหมดต้องยกให้นักเตะของผมการลงสนามเจอกับแชมป์เก่านั้นยอดเยี่ยมมากและเครดิตทั้งหมดต้องยกให้นักเตะของผม พูดถึงอารมณ์ในสนามที่ช่วยเหลือนักเตะเขาบอกว่าใช่สำหรับนักเตะแต่ผมต้องมีงานที่ต้องทำเยอะและผมต้องการช่วยเขาอยู่ข้างสนามผมไม่สามารถแสดงอารมณ์ออกไปได้มากเกินไปผมต้องพยายามหาทางออกและหาคำตอบให้กับคำถามที่ถูกถามอยู่เสมอนั่นคืองานของผมแต่เครดิตทั้งหมดต้องยกให้นักเตะทุกคน มันเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่พิเศษที่สุดที่เอลแลนด์โรดเราไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในแง่ของคุณภาพส่วนบุคคลผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ยุติธรรมแต่นักเตะทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่และทุ่มเททั้งหัวใจในสนามมันยอดเยี่ยมมากและเป็นความสุขที่ได้ทำงานกับทีมนี้พวกเขาสมควรได้รับความสุขในสุดสัปดาห์นี้ เมื่อถูกถามว่านี่เป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่ดีที่สุดในฐานะผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกเลยหรือไม่ฟาเค่ก็บอกว่าไม่เลยเป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่เหนื่อยที่สุดถ้าคุณต้องเจอกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเอนโซ มาเรสกาแล้ววันนี้กับอาร์เน่ สล็อตแล้วก็ทีมระดับโลกของพวกเขาเนี่ยเรารู้ว่าในแง่ของคุณภาพแล้วเราไม่สามารถแข่งขันกับพวกเขาได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องแม่นยำในเชิงกลยุทธ์พยายามสร้างความประหลาดใจให้พวกเขาบ้างแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกมบ้างใช่แล้วการได้ผลลัพธ์ที่ดีหลังจบเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่พูดตามตรงผมมีความสุขที่ได้ใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับกาแฟแล้วก็เค้กบนโซฟานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่แดเนียล ฟาเค่ครับได้เปิดใจสะใจครับเหมือนว่าลีดส์เนี่ยชนะเลยนะครับเดี๋ยวมาตามประเด็นกันต่อครับเยอะแยะมากมายไปหมดครับพี่น้อง